สวัสดีครับ วันนี้ไปอำเภอกันครับ ดูการขับรถไปในไปอำเภอไปทำบัตรประชาชนใหม่นะครับ ไปดูทางด้วยกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง ด้วยนะครับ ดูดิวันนึงผมไปทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วจะไปไหนต่อ ติดตามชม ตอนต่อไปนะครับ นี่นี่ตำบลนะครับตำบลยังใหญ่ขนาดนี้นะครับตำบลบ้านผม แล้วก็ไปอำเภอกันครับ ไปดูอำเภอนะครับ ว่าอำเภอมันเล็กหรืออำเภอใหญ่ ขออภัยนะครับ ที่ผมไม่ได้คาดเข็มขัดผมค่อยๆขับครับ เพราะมันใกล้แค่นี้เองครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับว่าผมจะไปทำบัตรประชาชน ใครเข้ามาแล้วกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่มือไม้มันสั่น เพราะมันไม่มีการสั่นเลยนะครับ ขับรถต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่มือไม้สั่นเพราะไม่มีไม้กันสั่นครับ ว่าจะหาซื้อไม้กันสั่นอยู่นะครับ นี่จะเข้าฝั่งนะครับบ้านผมเป็นสองฝั่งนะครับอีกฝั่งบ้านผมตำบล ที่ข้ามที่ พี่ๆน้องๆป้าๆที่เห็นที่ข้ามสะพานนี้นะครับไปอำเภอนะครับเนี่ยอำเภอนี่สะพานเก่านะครับ เห็นไหมครับเห็นสะพานเก่าไหมครับเล็กๆเนี่ยสะพานเก่าแต่ก่อนนี้ขับลำบากเหลือเกินแล้วเขาก็มาสร้างสะพานใหม่ สะพานใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับ รถสวนทางกันได้แต่สะพานเก่าดูสะพานเก่า สะพานเก่านี่ ขับรถต้องระมัดระวังอ่ะต้อง ฝีมือจริงๆอ่ะ นี่ครับอำเภอ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอครับ โอ้อำเภอ วันนี้เป็นวันอะไรหนอทำไมรถเยอะจังเลย โอ้วันนี้วันอะไรเนี่ยทำไมรถเยอะจังเลยเนี่ย เขาแจก บี วาย ดีกันเหรอ รถเยอะมากจะไปจอดไหนกันนี่ จอดนี้ได้ไหมนี่ หรือจอด นี่ได้ไหมครับ ถึงแล้วนะครับอำเภอ เจอคนนี้ก่อนนะครับ